ชุดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นโซฟาเดี่ยว เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโซฟาเดี่ยวกันนะคะ ส่วนที่ใส่แผ่นปูก็จะเป็นไม้แดง ส่วนวางแขนก็เป็นไม้ออกแนวธรรมชาติ แนววางก็เป็นไม้แดงเหมือนกัน ด้านที่ใส่เสาก็จะเป็นโชว์เสาค่ะ นี่คือความ ก็เป็นไม้ยาวที่มีพิงหลัง รายละเอียดก็จะคล้ายๆกันกับเก้าอี้เดี่ยว แต่ยื่นความยาวออกไปอยู่ที่นั่งอยู่ที่120นะคะ ความยาว แต่ถ้าเราจะรวมวางแขนด้วยก็อยู่ที่140ความยาวอยู่ที่140นะคะ แผ่นด้านหลังก็กับแผ่นที่นั่งก็เป็นแผ่นไม้แดง ส่วนมากก็จะเป็นตัวไม้แดงเลยเซตนี้นะคะ ชุดนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูโต๊ะกันค่ะ โต๊ะก็ขาโต๊ะก็จะเป็นขาธรรมชาติ ที่เก่าแก่มากๆเลย เหลือแต่แก่น มีลายเยอะมากมากๆเลย ด้านโต๊ะของเราส่วนประกอบด้านในแผ่นก็จะเป็นไม้แดง ส่วนด้านนอกก็เป็นลายธรรมชาติมากๆเลย ที่นำมาประกอบใส่ด้วยกัน ส่วนไม้ยาวของเราด้านนี้ โอ้โห รายละเอียดแขน รายละเอียดวางแขน พูดถึงความสูงของโซฟาจากพื้นถึงระดับที่นั่งก็อยู่ที่ 45 เซนติเมตรนะคะ ความสูงของโซฟาเราที่รวมพื้นถึงพิงหลังสูงสุดเลย อยู่ที่ 90 เซน แต่ความสูงของเสาเราที่อยู่ด้านหน้า อยู่ที่ 60 เซนนะคะ ด้านหลังอยู่ที่ 85 เซนค่ะ ความสูงของเสา ด้านนี้ ก็เป็นชุดใหญ่ ชุดใหญ่ของเราก็จะมีไม้ยาว สองตัว เก้าอี้เดียวที่มีพิงหลัง สองตัว แล้วก็โต๊ะกลาง ก็มีความสูงอยู่ที่ 75 เซนนะคะ ความสูงของโต๊ะเรา ความยาวของโต๊ะหน้ากว้างอยู่ที่ 70 เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่ 120 นะคะ ความยาวของโต๊ะเราอยู่ที่ 120 เซน ตามนี้เลยค่ะ นี่คือ 1 ชุดนะคะ ประกอบด้วย 5 ชิ้นผลงานด้วยกันค่ะ